ขอฉันเคลียร์ตัวเองก่อนได้ไหม
พี่ไปคิดทบทวนเรื่องของเราแล้ว พี่ทำใจคบไม้ไม่ได้จริงๆ
ใส่
ผ้าอ้อมบางทีก็อับชื้นเหนอะหนะ
ต้องไลฟ์ลี่ใหม่ขอบเอวระบายเหงื่อ
ระบายเหงื่อเหรอ
ไลฟ์ลี่ขอบเอวระบายเหงื่อสามร้อยหกสิบองศา
แห้งสบาย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยากมาม่าก็มาม่าดิ อยากมาม่าก็มาม่าดิ อยากมาม่าก็มาม่าดิ
พิงเกิลโฉมใหม่
เหมือน Pringles แต่รสชาติเหมือน Pringles Pringles โฉมใหม่กรอบอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นลองเลย
ขวดเนี้ยสิบแปดบวก สูตรใหม่สกอตรังนกแท้ Royal Gold Lavender Plus รวมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด และทริปโตเฟน เติมประโยชน์ plus ความสดชื่น
ใหม่สกอตลาเวนเดอร์ Plus
ขอฉันเคลียร์ตัวเองก่อนได้ไหม
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ